ให้กำลังใจ
อ่า
ขอบคุณมากครับเสียงปรบมือ
เดี๋ยวนะ
เพราะว่า
เพราะใส่อ๋อบังคับใส่หมวกกันหมดเลยผมว่าเอ๊ะทำไม
ทั้งสองทีมก็ ซ้อมมา
อันนี้คือเป็นไม่รู้ว่าใบ
ที่ใส่หมวก
ค่อนข้างเยอะแล้วก็เตรียม
ไม่รู้ตัว
ปลอดภัยปลอดภัยให้ดีแล้ว
ตัวเตรียมใจที่
หน้า ดีถ้าผมเอะใจผมไปซื้อมาให้พอดี
จะมาพบเพื่อนๆ
เฮ็ดการ
มาพบเกมแบบนี้
ไม่ผมไปซื้อที่ดีคอลอนอ่ะ
มาพบบรรยากาศแบบนี้นะครับของเรียกว่าจะเป็นมหกรรม
ไม่ใช่ถ้าไม่มี แบบนี้ก็ใส่ได้นะ
เอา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 
รักบี้ เล็กๆเลย ก็ให้กำลังใจทั้งสองทีม
ทะลุ
ให้กำลังใจทุกทีมมาแล้วครับ
ช็อต
โชว์นั่นเออ
เออ
วชิราวุธ
ดี
โอเค
หนึ่งโอ้โหเป็นยังไงครับทางด้านอ้อมน้อยแอคคาเดมี่รักบี้นี่ หมายเลข16ตัวเล็กเก็บบอลได้ดีทีเดียวครับ
จับจับ 1-1
เอออย่าไปกลัว
โดยสีแดงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นทีมจาก
กระจายออกมาดิ เป็นจุกนะ
อ้อมน้อยรักบี้แอคคาเดมี่นะครับบุกจากขวาไปซ้าย
จับจับ
ส่วนทางด้าน
ลง
วชิราวุธหนึ่งนั้น
ถอยมาถอยถอยถอย
บุกจากซ้ายไปขวา
นี่ไงเนี่ยเฮดการ์ดอยู่เนี่ยถือลูกกันเนี่ย
นะครับ
บังคับให้ใส่ทุกคน
เข้าไปแล้วตอน
ดีแล้ว
น่าจะเพราะ
นี้ทั้งสองทีมก็
เหมือนใส่ทุกคนนะ
ได้รับการฝึกฝนแล้วก็
ผมคิดว่าน่าจะบังคับนะ
ใส่ทุกคนใส่ทุกคน
มีผู้สอนมา
เพราะว่าที่
ดีแล้ว
โค้ช
บ้านเราใส่ไม่มี ถ้าใส่เนี้ยแปลว่าเธอโดนบัตรของ ทุกคนเลย
แต่เด็กมาตอบมาแล้วเราน้อยใจไหมนะใส่แล้วไม่ได้ยิน
นี่ใช่ใช่
ไม่ใช่
คำตอบเดียวกันหมดเลย
เอาเว้ยทะลุแล้วเว้ยอ้าวไม่ไปเลย
ดีโอ้
โอ
ยนิดเดียว้นิดเดียวแผนดีแผนดีแล้วนิดเดียว
ยซีเซอร์หลุด
แผนดีแล้ว เมื่อกี้หลอกดีนะ
ครับกลับมาเข้าสู่เกม
แข่งแล้วสิ
โดย วชิราวุธหนึ่งนะครับ
ซื้อบัตรคนละหมวกไม่ได้ VIP นะยืนกลางไม่ได้
วชิราวุธหนึ่งก็ บุกเข้ามาเล่นใน
ของเราเดี๋ยวสูง
แดนของ
ไม่แต่ว่ามัน10 นาทีนะพลาดเลยนะไม่มี
พลาดไม่ได้
อ้อมน้อยรักบี้นะครับ
แก้ตัว เพราะเราพลาดก็เสียนะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นสกรรมนะครับสกรรมของรักบี้7คน
โอ้โหตัวใหญ่ใหญ่โอ้ อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเออ
ดี
ยักษ์กันเลย
นี่ไงเราอยู่ซ้ายสุด ตัวเราอยู่ซ้ายสุดตัวเราคุมปีก นี่ไง
โอ้โหไม่กระเด็นเลยเว้ย
ตาย เขาบุกอยู่ไง
โจใช้ตามนาย
โจเจ็บ
ถอยมา
คน
5 เมตรไหวเปล่าไหวเปล่าถอยมาเลยถอยมารออย่าเพิ่งมา โจ
เดี๋ยวให้โค้ชเลย
นะครับการเปลี่ยนตัวของทีมวชิราวุธหนึ่ง เป็น สกรรมนะครับโดยใช้ศีรษะประสานกันแบบนี้3คน
ไป
สวย
แล้ว
แล้วออกมาทางด้านนี้ครับสีน้ำเงิน
เออ
ลุย
สวยสวยสวย
ไป เร็วเร็ว
ได้เราได้เราได้
ตอนที่ล้มลงไปแล้ว
รับอย่าพลาดอ่ะ
เกมดีแล้วรับไม่ release บอลออกมาหรือว่าไม่ ถ่ายบอลออกมาก็เป็นการ เล่นลื่นนะครับก็เลยเสีย ลูกโทษแล้วมา knock on โดยผู้เล่นของอ้อมน้อยที่เห็นสัญลักษณ์มือของ ผู้ตัดสิน จะเป็น scrum ในแดนของอ้อมน้อยโดยให้ทางด้าน วชิราวุธหนึ่งใส่บอลเข้า scrum จบจากคู่นี้จะเป็นการแข่งขันในประเภท 16 ปีชายสาย A นะครับ 16 ปีชายสาย A
เฮ้ย
วชิราวุธหนึ่งพบปิยชาตินะครับวชิราวุธหนึ่งพบกับปิยชาติ
มาตรงนี้เลยตรงนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอาเราได้เว้ย
ไป
สวยสวยสวย
ไป
เองวิ่งไปเอง
ไปไป
ไป
ดี
อ้าวลูกเราหลุดเหรอ
ไม่เขามาบอลฝั่งเรา
อ๋อ
ครับกลับเข้า
ไปต่อ
สู่เกมนะครับ10 นาทีครับครึ่งละ10 นาทีในการแข่งขัน
ได้แล้วลูกนี้ต้องได้แล้ว
โอเคได้แล้วลูกนี้ต้องทะลุ
ได้ ทะลุได้
ทะลุทะลุ
พอดูจากการเฉียงไปแล้วต้องได้
ไปแน่ไปแน่
ลูกอย่าหลุด
ดูจากจังหวะแล้วทะลุ
ตอนนี้
สวยมากสวย
ทำคะแนนให้ทีมของตัวเอง
นี่การลงแรง
เราส่งต่อให้
นะครับ
ยาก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 
มาชมการเตะ
เราเตะเดียวนะ
ไม่เข้านะครับเตะ
เลี้ยว
เลี้ยวไปนิดเดียว ขาดไปเมตรเดียว
อยู่ในระหว่าง
เลี้ยงขายเมตร
ไม่ได้ข้ามคาน
10 นาที10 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 นาทีเองพี่ได้ไหมนะ
10 เดียว10 เดียวเลย
10 เดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รอบเข้าสู่เกม
รอบแรก
รอบที่7
มองไม่ทัน และที่สำคัญคือไม่มีเบอร์
วชิราวุธหนึ่งนั้น
นี่พยายามดูรองเท้าแล้วรองเท้าใครวะ วิ่งไม่รู้ใครสูงใครต่ำเลย
ไปแดงของอ้อมน้อยนะครับ อ้อมน้อยเนี่ยเสื้อสีแดงก็
อยู่ฝั่งซ้ายสุดอะครับ
หมายเลข5 รับการเตะแล้วก็วิ่งขึ้นมาโดย
ตัวซ้ายสุด ไม่แหละเมื่อกี้ละมั้ง
สีดำ
เล็กแต่เร็ว
ในการรับเมื่อสักครู่
ไม่อะไรทีมเดียวกันทีมนึง
เกิดการทำบอลตกไปข้างหน้าก็เป็นสกรรม
รับลูกอย่าหลุดตอนเนี้ย
ธรรมดาทรงนั้นอยู่แล้ว
การเปลี่ยนตัวก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ที่โต๊ะนิดนึงนะครับว่าหมายเลขอะไรออกหมายเลขอะไรเข้า
ไม่มีเบอร์ไม่มีเบอร์ ไม่มาครับมีเบอร์
แล้วก็เดินไปพบกรรมการที่รออยู่ด้านข้างเพื่อส่งสัญญาณให้
อยู่สกรรมนะครับสกรรมอยู่ ขวาอยู่ขวา
นี่ฮะวชิราวุธทั้งสองคนแล้วก็
โดนเปลี่ยนตัวออก เจ็บนิดหน่อย
ฝากประชาสัมพันธ์จากคณะกรรมการจัดว่า
โดนเปลี่ยนไปสอง
เฮ้ย save มันเล่นเยอะพี่วันนี้ต้อง save
ต้องสวมพันยางด้วยใช่ไหมพี่ตุ้มสวมพันยาง
save แล้วไง
ใช่เพราะว่า
นะครับเป็น
มันเล่นหลายแมตช์แล้ววันนี้เอาได้แล้ว
เรื่องเป็น อุปกรณ์ส่วนหนึ่งของนักกีฬาเลยพันยาง
ได้ลูกนี้ได้แล้ว
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเติมเติม
ลูกนี้ได้แน่นอน
ต้องการที่จะ
ทะลุ
โอ้ย ลูกสุดท้ายนึกว่าจะรับหลุดเพราะมันโอเวอร์ไปนิดแล้วไง
ใครวางเมื่อกี้ครับ
นี่เนี่ยตัวเล็กตัวเล็ก
ไม่ใช่ภูมิเหรอ
ทำคะแนน
ไม่ออกไปแล้วออกไปแล้วครับออกไปแล้ว
ผมบอกพี่มันไม่มีเบอร์
ไม่เมื่อกี้ เจ็บเขาเจ็บ ไม่มีเบอร์ใช่
ไม่มีเบอร์
เจ็บตอนนี้รีบไปผสมพยาบาล
ใช่ ออกไปสองตัวครับ แล้วก็ตัวใหม่ลงมาก็ทำวางได้เลย
เตะ เพิ่มคะแนนพิเศษ
แต่ว่ามันไม่ค่อย work กับ
แม่น่าเสียดายครับไม่เข้าไม่เป็นไรครับ
ไม่ work
เจ็บ
มา
เยอะ
เริ่มกันใหม่อ้อมน้อยขึ้นมา
โคตร เลย โดนเลยอ่ะปักเข้าไป
สีแดง ขึ้นมารอรับการเตะของเพื่อนเราจากวชิราวุธหนึ่ง
โอเคได้สองทางแล้ว
ในรุ่นประเภท 14 ปีชายนะนี่
10 นาที
เดี๋ยวจบคู่นี้ มาดูซิว่า 16 ปีชาย
0
รูปร่างจะเป็นอย่างไร
ได้พี่ไป
เยี่ยม
ของทั้งสองทีมเอาเริ่มกันใหม่ครับ
นั่งได้เลยครับ นั่งไม่อยู่แล้ว
กลับเข้าสู่เกมอ้อมน้อยรับบอลให้ได้แล้วก็วิ่งขึ้นมา
ที่ บอกคือต้องมีสกอร์ คือเขาอ่อนนะเรา
แต่ว่าบอลออกด้านข้างสนามไปเสียก่อน
ไม่ฮะ 10 จบเลยทีเดียวเลย10 นาทีครับ
ก็จะเป็นแถวทุ่ม
คัดเลือก
เราต้องเอาให้จบเลย
ทีเดียว10 นาทีไม่มีพักเลยใช่ไหม
ม้วนเดียวครับม้วนเดียว
แถวทุ่มนี้จะให้ทางด้าน
ดีนะวันนี้อากาศดีนะเนี่ย
อ้อมน้อยเป็นผู้
เพราะเล่นมันนะ
บอกเราคัดเลือก10 นาทีจบเลยนะ
โยนบอลเข้าแถวทุ่มนะครับเนื่องจากว่าการ
เล่นมันเล่นมันเล่นมัน
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เตะออก ข้างสนามนั้น ออกโดยตรงเลย
โดนนั้นเจ็บ
แล้วมีการเปลี่ยนตัวของผู้เล่นของ
โดนชนเราไม่มี
นิดหน่อยนิดหน่อยดีแล้วให้เปลี่ยนตอนหลัง
วชิราวุธหนึ่งด้วยนะครับ
เมื่อกี้ภูมิก็เจ็บนิดหน่อย
กลับเข้าสู่แถวทุ่มให้ทางด้านอ้อมน้อยเป็นผู้โยนบอลเข้าแถวทุ่ม
โดนนั้นยังไม่ได้วอร์ม จังหวะชนก็เลย
อ้อมน้อยก็รับเพื่อนละจะทำตาม ที่พี่สอนเคยแนะนำสอนเอาไว้และโยนไปทำได้ดีทีเดียวครับทางด้านทีมจากอ้อม
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
น้อยก็เตะได้เหมือนกัน
เฮ้ย
บีมไปบีมไปไปบีมไป บีมไป ไปลูก ดีมาก
เฮ้ย โอ้เมื่อกี้เล่นฉลาดแล้วน่ารัก
ยังครอบครองบอลได้หรือไม่อย่างไรครับของทั้งสองทีมมีการทำน็อกบอลเสียก่อน
โอเค โอเค ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เราต้องถือครองให้ได้
สีแดงก็จะได้
คือเรามองเขาตัวเล็ก เขามีตัวเล็กจริงแต่เขามีตัวใหญ่
ใส่บอลเข้าสกรรม
ไม่เร็ว
นั่นก็อย่าประมาท
สนุกทีเดียวครับผู้เล่นของทั้งสองทีม
ตัวชนเมื่อกี้
ที่ลงทำการแข่งขันอยู่นี้เป็นประเภท
เขา เจตนาเอาไว้ชนโดยเฉ
เยาวชน 14 ปีชาย เล่นต่อไปครับ
เออนู่นตัวนู้น
แต่ดังแต่ว่า
จบแล้ว
ยังเรียกว่าลูกยังไม่ตายหรือว่ายังไม่จบเกมเป็นฟรีคิกด้วยเอาขี่แล้วเล่นเลยครับ
รองเท้ามันเหมือนกันนะ นี่
โอ้โหอ้อมน้อย
เนี่ยพอเนี่ยตัวนี้
โอ้ เอาเลย
อุ้ยลูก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 
ผมน่ารักมากครับคนนี้ สวยงาม
พวกนี้น่ากลัวตัวเล็กเนี่ย
เอาเข้ามือไปน้อยครับหมายเลข 7เอา
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อน
เบียด
ดันแดนมา
เอ้ น่ารักลูกซะด้วย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลย
โอ้ยลูก
คุมไว้ก่อนเยี่ยม
โอ้ยไม่จับ
โอ้เราได้ยก
ถอยก่อนถอย
ไปเลยลูกยกเลยลูก
น้อยเล่นเลยทำได้สวย แล้ววิ่ง ใช้ความเร็ววิ่ง
โอ้
โอ้ยมาแล้ว
ยดีมันฉลาดไปได้
โอ้คนนี้ ส่งให้เพื่อน
ไม่นะไม่นะไม่นะ
น้ำหนักก็
ยาง
น่าจะ 60 กว่าโลละ
ลุด เราได้
ทั้งสองทีมได้รับการฝึกมาอย่าง
เราอ่อนเรา
เอาเราเว้ยเอาเราเว้ยเอาเราเว้ยเราได้เว้ย
ดีแล้ว นะครับก็
เสร็จเราแล้ว
เล่นต่อได้
ใช้ชั้นเชิงทางด้านรักบี้เอาเล่นต่อไป
ไปไป ไปไปแล้วลูกไปไปไปเองไปเลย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 
ไปโอ้ไม่ฉีกไป
โยนไม่ทันละโอเค
แล้วก็วิ่งขึ้นไป
แรงรู้เลยเมื่อกี้
ตามมาช่วยเพื่อนก่อน
รู้เลยหมดแรง
คู่ต่อไป
ไป
เอา
ไป
โอ้ยไม่น่าหยุด
อะไรหรอไปเลย
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
เอาแย่ง
ให้เดินทางมาหาเลย
ไป
เมื่อกี้มันหลุด
สัญญาณหมดเวลา
ไม่น่าชะลอ
นิดเดียวนิดเดียวไม่ทัน
โอ้ยคนเนี้ย
วชิราวุธหนึ่งปีชา
อย่า เฮ้ยอย่าให้เขาหลุดนะอย่าให้เขาหลุดนะตัวเนี้ย
คนเดียว คนเดียวไม่กลัวไอ้โจยังเล็กกว่า
มาหรือยังครับวชิราวุธ
โจยังยุบออก
ช่วยยกมือให้ผมรับทราบ
แล้วว่าโจมันใหญ่
นิดนึงว่ารับทราบเลยกำลังเดินทาง
อ้าวลูกหลุมกัน
ไป ไป โอเค
ตรงกลางนี่ นิดนึง
ข้อตกลงคือทั้งสองทีมต้อง
โอเคโอเค
ไปเล่นเองเลยเนี่ย
มาก่อนเวลา
โอเคโอเคโอเค
ที่จะหมด
เดี๋ยวจะลงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาได้เล่นละ
5 นาทีแต่ตอนนี้
ต้องไปนะห้ามหยุดนะ
เวลาหมดลงไปแล้ว
โอ้ยซ้อมอย่างนี้
ยังไม่ถึงเลยยังไม่มาสักนาทีเลยเดินทางนิดนึงครับวชิราวุธหนึ่งกับปิยชาติ
ซ้อมอย่างนี้อย่าซิ่งกว่าซ้อมก็พอ
น่าจะเป็นวชิราวุธหรือเปล่าเนี่ยที่เดินมาไม่น่าใช่ใช่เหรอ
ซ้อมยังไงเอาอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดกิโลสุดท้ายเหลือค่อยใส่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ดิเพราะว่าใส่เสื้อลำลองอย่างนี้ไม่ใช่เสื้อ
พอไปเบ่งพลัง
โอ้โหเคยไปเบ่งพลังตอนกิโลเมตร16โอ้โห
แข่งขัน ยกมือ
นรก
ใช่ป่ะเนี่ย
เหลือตั้งครึ่งทาง
วชิราวุธหนึ่ง 16 ปีชายนะ
ใช่วิ่งเลย ได้ไหม
ครับ
ใช่เหรอ
ได้
โอ้โหสวยสวยสวย
มา
แล้ว